บทที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หลังจากค่ำคืนมาเยือน เหล่าขุนนางที่คุกเข่าอยู่ริมหลุมยักษ์อาจไม่ได้ยินเสียงอึกทึกครึกโครม แต่ลู่เจียเจี้ยซึ่งฝึกฝนมาหลายปี ย่อมมีความสามารถในการได้ยินและการมองเห็นที่ดีเยี่ยม เธอได้ยินเสียงการต่อสู้แผ่วเบา ดังมาจากที่นั่นอย่างชัดเจน หูสีอัมพันใสดุจอัมพันของเธอแดงก่ำเล็กน้อยท่ามกลางแสงแดด หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่ง เธอจึงเดินฝ่าแสงไปยังหลุม ถือดาบไว้ในมือ หนิงเซียวหลิง ถือดาบอีกาทองคำไว้แน่น ดีใจที่ได้เห็นลู่เจียเจี้ย จึงรีบเดินเข้าไปทักทาย โค้งคำนับและกล่าวว่า เซียวหลิงทักทายอาจารย์ผู้หายสาบสูญไปนาน ลู่เจียเจี้ยลูบศีรษะ สีหน้าอ่อนโยน แววตาเปลี่ยนไปด้วยความโล่งออยใจและยินดีอย่างเปิดเผย เธอยิ้มและกล่าวว่า ดีแล้วที่ท่านปลอดภัย เสี่ยวหลิงปลอดภัยดี เกิดอะไรขึ้นในเมืองเมื่อเดือนที่แล้วบ้าง พวกท่านสบายดีกันดีหรือไม่ หลายวันก่อน สำนักสวรรค์อยู่เจี้ยนได้เปิดฉากการฝึกฝนอีกครั้ง และเหล่าศิษย์ที่กลับบ้านในช่วงปีใหม่ก็ทยอยกลับมา อย่างไรก็ตามหนิงฉางจิ่วและหนิงเซียวหลิงยังไม่กลับมา เดิมทีลู่เจียเจี้ยส่งคนไปยังเมืองหลวงเพื่อตามหา แต่ได้ทราบว่าจักรพรรดิเจ้าก็หายตัวไปเป็นเดือนแล้วเช่นกัน นางรู้สึกไม่สบายใจ จึงถามลู่หยวนไปว่าวันนั้นท่านพาพวกเขาไปที่ไหน แต่กลับพบว่าเมืองหลินเหอที่พวกเขาไปนั้น เป็นเมืองห่างไกลที่ติดชายแดนเจ้า ข่าวลือที่ว่าเมืองหลินเหอถูกหลอกหลอน และถูกปกป้องด้วยกำแพงกั้นแพร่กระจายไปอย่างกว้างขวาง แต่ลู่เจียเจี้ยซึ่งเก็บตัวอยู่จึงเพิ่งรู้เรื่องนี้ นางรีบเร่งไปที่นั่นข้ามคืน แต่กลับพบว่ากำแพงกั้นเมืองนั้นแข็งแกร่งกว่าที่นางคิดไว้มาก แม้จะใช้ดาบนับร้อยเล่มแล้วนางก็ยังไม่สามารถฝ่าความมืดมิดที่ปกคลุมเมืองได้ นางและคนอื่นๆอีกหลายคนต่างวิตกกังวลและสิ้นหวัง รอคอยอยู่นอกเมืองเป็นเวลาสามวัน จนกระทั่งเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วลำแสงก็พุ่งออกมาจากห้วงเหวแห่งความมืด พุ่งทะลุท้องฟ้าเหนือเมือง แสงสว่างนั้นไม่ได้เปรียบเสมือนแสงวาบของดาบ หากแต่เปรียบเสมือนสายฟ้าที่ยาวและแคบที่ถูกแช่แข็งอยู่ในเมฆดำมืด สายฟ้านี้ฉีกกระชากอารมณ์อันหม่นหมองของลู่เจียเจียให้ขาดวิ่น จากนั้นทุกสิ่งก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเหลือเกิน ความมืดแตกร้าว ราวกับเปลือกไข่ พังทลายลงในพริบตา กำแพงเมืองพังทลายลงในชั่วพริบตา แสงแดดยามฤดูหนาว แม้จะขาดความอบอุ่น แต่ก็ส่องสว่างเพียงพอที่จะส่องประกายเข้าไปในเมืองที่ไร้ชีวิตชีวา พรางพราวจนทำให้น้ำตาเอ่อคลอ ภายในเมืองนี้ ดวงวิญญาณถูกหนอนวิญญาณที่ร่วมเดินทางไปกับท่านหญิงไป สู่การขึ้นสู่สวรรค์อย่างสิ้นหวังกลืนกินไปนานแล้ว เหลือเพียงร้อยหรือสองตนเกาะอยู่บนข้าวสารดิบ พวกเขาทั้งหมดผอมโซ ท้องไส้ปั่นป่วน เพราะอาหารไม่ย่อยของข้าวสาร จนกระทั่งวันนี้ พวกเขายังคงเห็นเส้นเพลิงที่หล่นลงมาจากฟากฟ้า และสายฟ้าที่แวบวาบไปทั่วสวรรค์ มองดูแสงสว่างสาดลงมาอาบพื้นดินอย่างหมดหนทาง กระนั้นหลายคนก็ยังคงขดตัวอยู่ในบ้านด้วยความหวาดกลัว พบว่าแสงสว่างไม่เพียงแต่ไม่จริง แต่ยังแฝงไปด้วยความหวาดหวั่นระทุกอย่างรุนแรง ในขณะนี้พวกเขาแยกแยะไม่ออกแม้แต่ว่าตนเองมีชีวิตหรือเป็นผี หวาดกลัวว่าแค่เห็นแสงสว่างก็อาจเผาผลาญพวกเขาให้เป็นเถ้าถ่าน นักร้องหญิงผู้นี้ ซึ่งตอนนี้เป็นผู้ส่งวิญญาณปรากฏตัวขึ้นจากเงามืดอันไร้ขอบเขตของห้องใต้ดิน ตัวนางเองคือวิญญาณเร่ร่อน และเมื่อก้าวเข้าสู่แสงสว่าง ราวกับดาบแทงทะลุร่าง เธอเป็นบุคคลไร้ค่าในเมืองนี้ ก่อนที่อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เฟิงตูจะสถาปนาอย่างแท้จริง และครอบคลุมดวงวิญญาณของทวีปใต้ทั้งหมด อิทธิพลที่นางมีต่อเฟิงตูน้อยกว่าอิทธิพลของหัววัวและหน้าม้าใช่อีก ฉะนั้นตลอดการต่อสู้อันยิ่งใหญ่นี้ไม่มีใครสนใจนางเลย เธอจึงซ่อนตัวอยู่ในมุมเปลี่ยวร้าง หวาดกลัวทั้งแสงและมืด จนกระทั่งบัดนี้ ในที่สุดก็ตื่นจากนิทรา เธอนึกถึงวันที่เธอตกจากอาคาร ความปวดร้าวร้ายแรงเมื่อมีมีดสั้นแทงทะลุช่องท้องทำให้เธอรู้สึกเสียใจเล็กน้อย แต่ในที่สุด ความกล้าที่จะตายก็เอาชนะ บัดนี้ท่ามกลางความสิ้นหวังอย่างที่สุด ความกล้าหาญอีกแบบก็ผุดขึ้นในกายเธอ เธอหึมหำเพลงเดินไปข้างหน้าอย่างสง่างาม ลมหนาวพัดมา ข้าดื่มบนเรือเพียงลำเดียว ราวกับน้ำแข็งและหิมะครึ่งลำ ยามสนธยาชะล้างเครื่องสำอางสีชมพูของข้า ดินแดนเก่า ความฝันในอดีต ที่ข้าจะร่วมแบ่งปันความโศกเศร้าด้วย เธอร้องเพลงเบาๆ กลิ่นหอมจางหายไปกับสายลม ช่วงท้าย โดยอ้างว่าจะรักษาบาดแผล ลู่เจียเจี้ยพาหนิงฉางจิ่วและเจ้าเสียงเอ๋อที่หมดสติไป และนำโดยหนิงเซียวหลิง กลับไปยังบ้านหลังเก่าที่พวกเขาอาศัยอยู่เป็นเวลาหนึ่งเดือน Aftershock จากการโจมตีด้วยดาบอันรุนแรงของมาดามไปเตี้ยงจะมาถึงถนนหน้าบ้าน บ้านเรือนและกำแพงการหน้าบ้านพังทลายลงราวกับข้าวสาลีที่ถูกล้อบดขยี้ ส่วนใหญ่กลายเป็นผงธุลี ท่ามกลางแสงแดดยังคงเห็นละอองฝุ่นฝีละเอียดที่กลิ้งลงบนพื้นได้อย่างชัดเจน ลู่เจเจี้ยเดินเข้าไปในลานบ้าน ปล่อยทั้งสองลงและเตือนพวกเขาว่า ไม่มีใครอยู่ที่นี่แล้ว เลิกแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่อง ครู่ต่อมา หนิงฉางจิ่วและเจ้าเสียงเอ๋อลืมตาขึ้น ทั้งสองสบตากันก่อนจะรีบเบือนตาหนี โดยเฉพาะเจ้าเสียงเอ๋อ ใบหน้างดงามเคร่งขรึม แววตาโกรธแค้นแทบจะระเบิดออกมา หนิงฉางจิวยังคงรู้สึกปวดตุบๆอย่างรุนแรงในหัว เขาขยี้ขมับพลางนึกถึงทุกสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น เขารู้สึกผิดที่ทำอะไรเกินไปและอ้าปากขอโทษ แต่เมื่อเห็นใบหน้าเคร่งขรึมของเต้าเสียงเอ๋อ เขาก็กลืนคำพูดนั้นลงคอ เขาโค้งคำนับให้ลู่เจียเจี้ยและกล่าวว่า สวัสดีครับท่านอาจารย์ ลู่เจียเจี้ยมองเขาตั้งแต่หัวจนเท้า ขมวดคิ้ว ชุดของท่าน
หนิงฉางจิ่วนึกขึ้นได้ว่าเขายังคงสวมชุดสีขาวอยู่ เขานึกถึงภาพอันน่าเกรงขามเมื่อครั้งอัญเชิญวิญญาณโดยกำเนิด และภาพนั้นเมื่อประกอบกับชุดสีขาวนี้ กลับดูแปลกประหลาดขึ้นมาทันที แม้ว่าเจ้าเซียงเอ๋อจะแต่งกายเป็นผู้ชาย แต่นางกลับดูสง่างามและงดงามหาที่เปรียบมิได้กับชุดสตรีของเขา เขาถอนหายใจเงียบๆ คิดว่า ถ้าไม่ใช่เพราะสถานการณ์เช่นนี้ เขาคงไม่เห็นด้วยกับแผนนี้ และตอนนี้หลังจากการต่อสู้จบลงเขายังไม่มีเวลาเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยซ้ำแถมตอนนี้ก็มีคนเห็นเขามากมายในสภาพเช่นนี้ เขาดึงชายกระโปรงสีขาวของตัวเองก้มหน้าลงด้วยสีหน้าหมดหนทาง ดูดีทีเดียว ลู่จีเจียกล่าว ไม่รู้จะพูดอะไรต่อ เพียงแต่เอ่ยชมเขา หนิงฉางจิวอยากจะหายตัวไปในดิน เขาลูบหน้าผากตัวเอง นิ่งเงียบ ลู่เจเจียมองเขา ความคิดสับสนวุ่นวาย เธอยังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่การนึกถึงฉากที่จิวยูปกป้องพวกเขาก่อนหน้านี้ ยิ่งทำให้ความกังวลของเธอทวีความรุนแรงขึ้น เธอมองไปที่เจ้าเซียงเอ๋อและพูดว่า ทำไมเจ้าไม่กลับไปพักผ่อนที่ห้องล่ะ คุณเจ้า ข้าจะไปดูแลเจ้าและช่วยรักษาอาการบาดเจ็บให้ทีหลัง เจ้าเซียงเอ๋อตอบอย่างเย็นชาว่าไม่จำเป็น พูดจบเธอก็เม้มริมฝีปาก ไม่แม้แต่จะเหลือบมองหนิงฉางจิว ก่อนจะหันหลังเดินจากไป ลู่เจเจียถอนหายใจ มองชายหนุ่มในชุดขาวด้วยสีหน้ารู้สึกผิดเล็กน้อย แล้วถามว่า เกิดอะไรขึ้นกันแน่ หนิงฉางจิวครุ่นคิดครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่า ท่านอาจารย์เข้าใจผิด จริง ๆ แล้วพวกเราไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อกี้นี้ ใต้ขนนก้าวเรากำลังฉลองการสังหารนางใบด้วยการไฮไฟ แล้วชุดนี้ก็ยัง ลู่เจเจียหลับตาลง ไม่อยากพูดฟังคำอธิบายงุ่มง่ามของเขา ผลักประตูเปิดออกทันที พูดอย่างหัวเสียว่า มานี่ หนิงฉางจิวและหนิงเสี่ยวหลิงตามเข้าไป หนิงเสี่ยวหลิงดึงแขนเสื้อพี่ชายจ้องมองเขาอย่างโกรธจัดและพูดเบาๆว่า อย่าทำให้ท่านอาจารย์โกรธอีกนะ เมื่อเข้าไปข้างใน สีหน้าของลู่เจียเจียก็อ่อนลงอย่างเห็นได้ชัด อาจเป็นเพราะการอยู่สันโดษมาเป็นเวลาหนึ่งเดือน ลู่เจียเจียจึงดูผอมลงกว่าเดิม และการรอคอยอันยาวนานนอกเมืองยิ่งทำให้ใบหน้าอันงดงามของเธอเหนื่อยล้า ราวกับกล้วยไม้ในหุบเขาอันสงบที่เปื้อนด้วยฝุ่นผง เมื่อมองดูพวกเขา ลู่เจเจียรู้สึกถึงน้ำหนักมหาศาลที่ยกออกจากหัวใจ และสีหน้าของเธอก็สงบสุขอย่างผิดปกติ นางมองดูอีกาสีทองสามขาในอ้อมแขนของหนิงเซียวหลิง เปล่งเสียงเบาว่า เอ๊ะ แล้วถามว่า นี่คือ หนิงเซียวหลิงจึงนึกขึ้นได้ว่านางยังคงถือนกตัวนั้นอยู่ จึงรีบพูดว่า นี่คือนกของพี่ใหญ่ พูดจบนางก็โยนนกตัวนั้นออก อีกาสีทองก็กระพือปีกบินกลับมาเกาะที่ไหล่ของหนิงฉางจิ่ว เอ่อ หนิงฉางจิ่วลูบขนสีทองบางๆของอีกาสีทองพลางกล่าวว่า นี่คือวิญญาณโดยกำเนิดของข้า ลู่จีเจียถามด้วยความประหลาดใจ วิญญาณโดยกำเนิดหรือ หนิงฉางจิ่วพยักหน้าและกล่าวว่า ข้าได้เข้าสู่แดนสวนแล้ว ลู่เจียเจียไม่ได้กังวลกับเรื่องนั้น เธอมองดูนกแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนจริงอย่างเหลือเชื่อ ในขณะที่วิญญาณโดยกำเนิดควรมีเพียงรูปร่าง และทุกสิ่งที่มันแสดงออกมาควรได้รับการควบคุมโดยจิตสำนึกของมนุษย์ และอิทธิพลจากความโหดร้ายที่แฝงอยู่ในตัวมนุษย์ มันไม่ควรเหมือนจริงขนาดนั้น หนิงฉางจิ่วเห็นคำถามในใจจึงส่ายหน้าพลางกล่าวว่า ข้าไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีตัวตนแบบไหน ลู่เจเจียมองดูอีกาสีทองและถามว่า วิญญาณโดยกำเนิดนั้นไม่สมบูรณ์โดยกำเนิดและจำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟูอย่างช้าๆผ่านการฝึกฝน อะไรนะ มันไม่สมบูรณ์ ลู่เจเจียมองดูมันและรู้สึกว่ามันเกือบจะเหมือนกับอีกาสีทองสามขาในตำนาน หนิงฉางจิ่วมองนกบนไหล่ นึกถึงภาพในอดีตชาติที่มันเคยปรากฏ หลังจากครุ่นคิดครู่หนึ่งเขาเอ่ยขึ้นว่า บางทีนกตัวนี้มันอาจตัวไม่ใหญ่พอ ดวงตาเรียวคมกริบของลู่เจเจียหรี่ลงเล็กน้อย ความเย็นยะเยือกแล่นผ่านร่างไปชั่วขณะ เธอเอ่ยเสียงเบา อืม ในใจเต็มไปด้วยคำถามมากมาย แต่ดูเหมือนเธอไม่อยากจะพูดต่อ เธอถามว่า เดือนนี้เกิดอะไรขึ้นในเมืองนี้กันแน่ หนิงฉางจิ่วเล่าเรื่องราวทั่วไปที่เกิดขึ้นในเดือนนั้นให้ลู่เจเจียฟัง ขณะที่หนิงเซียวหลิงคอยแทรกรายละเอียดเข้ามา เช่น ฉากที่หนิงฉางจิ่วถูกทำร้าย รอยยิ้มบางเปิดออกมาบนใบหน้าเคร่งขรึมของลู่เจเจียเป็นครั้งคราว หลังจากฟังเรื่องราวการต่อสู้อันชาญฉลาดกับมาดามไบลู่เจเจียก็ถอนหายใจเบาๆ อันตรายแบบนี้อีกแล้วเหรอ หนิงฉางจิ่วกล่าวว่า หากท่านหญิงไบสร้างอาณาเขตศักดิ์สิทธิ์ของนางสำเร็จ นางจะสามารถเลื่อนขั้นไปถึงระดับที่ ห้า ได้ทันที หากนางสร้างปราสาทยมราชครบทั้ง สิบ ที่ตามที่นางวาดฝันไว้ นางอาจบรรลุถึง สาม อาณาเขตคู่ขนานในตำนาน ซึ่งมุ่งสู่การเลื่อนขั้นโดยตรง ลู่เจเจียก็รู้สึกว่าทุกอย่างดูไม่จริง เธอถามว่า ท่านกำลังบอกว่าร่างที่แท้จริงของหญิงไบคือซากที่แตกหักของเทพเจ้าองค์หนึ่งหรือ หนิงฉางจิวตอบว่า นั่นเป็นเรื่องจริงในม้วนคัมภีร์ที่เปิดเผยโดยตรรกะในตำนานในตอนนั้น อย่างไรก็ตามตรรกะในตำนานแรกของนางมีข้อบกพร่องทำให้นางล้มเหลวในวินาทีสุดท้าย เมื่ออาณาเขตศักดิ์สิทธิ์กำลังจะสำเร็จ เธอคิดพลางตอบว่า ปีศาจกระดูกที่คลานออกมาจากป่าดงดิบทางใต้ นั่นหรือ หนิงฉางจิ๋วพยักหน้าและบอกว่า อาจารย์ก็รู้เรื่องนี้ด้วยเหรอ ลู่เจเจียเล่าว่า เคยได้ยินอาจารย์พูดถึงเรื่องบางเรื่องมาก่อน และมีบันทึกในบันทึกของสำนัก แต่ข้าไม่ค่อยรู้อะไรมาก ข้าได้ยินเพียงว่ามีหุบเหวลึกอยู่ใจกลางป่าดงดิบทางใต้ หุบเหวที่เรียกว่าสุสานกระดูก มีน้ำตกสีดำนับถ้วนอยู่ริมเหว ว่ากันว่าถ้าใครกระโดดลงในเหว เขาจะ จะตก แต่สุดท้ายก็กลับเข้าฝั่ง ไม่มีใครรู้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ข้างใน
หนิงฉังจิวแทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับดินแดนรกร้างในหนานโจวเลย จึงถาม ท่านหญิงไปคลานออกมาจากเหวหรือ ลู่เจเจียกล่าว ถ้าบันทึกเป็นจริง กำแพงของเหวนั้นคงเดินยากลำบากมาก แล้วนางจะคลานออกมาได้อย่างไร หนิงฉังจิวก็ไม่รู้เช่นกัน เขารู้สึกหนาวสั่นไปทั้งตัวและกล่าวว่า หากอสูรกายที่แปลงร่างจากซากศพเพียงส่วนเดียว มีพลังอำนาจมากขนาดนั้น แล้วกระดูกศักดิ์สิทธิ์นั้นจะมีตัวตนอยู่ได้อย่างไรในชีวิต ลู่เจเจียกล่าว ผู้ปกครองทั้ง สิบสอง อาณาจักรเป็นอมตะ เจ้าของกระดูกศักดิ์สิทธิ์นั้น น่าจะเป็นรองเพียงผู้ปกครองอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น หนิงฉางจิ่วเล่าถึงบันทึกในคัมภีร์โบราณ ตำนานเล่าว่าในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ นอกจากผู้ปกครองแล้ว ยังมีข้ารับใช้ศักดิ์สิทธิ์ด้วย ขุนนางศักดิ์สิทธิ์สองคนที่แข็งแกร่งที่สุด เรียกว่าทูตสวรรค์ และเทพารักษ์ เนื่องจากผู้ปกครองอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ของตน ไม่สามารถละทิ้งอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ของตนได้ เขาจึงต้องพึ่งพาทูตสวรรค์เหล่านี้ หรือฉายาของตนเองเพื่อควบคุมโลกมนุษย์ ดินแดนของทูตสวรรค์และเทพารักษ์กล่าวกันว่าเป็นสามดินแดนในตำนานที่ใกล้เคียงกับจุดสูงสุดของโลกมนุษย์ แต่ถ้าพวกเขาเป็นขุนนางชั้นสูงจากอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริง พลังของพวกเขาก็มหาศาลมาก ผู้ใดเล่าจะฆ่าพวกเขาได้นอกจากผู้ปกครองอาณาจักรนั้น เกิดอะไรขึ้นกันแน่เมื่อเทพเจ้าล่มสลายเมื่อ ห้าร้อย ปีก่อน หนิงฉางจิ่วถอนหายใจยาว คิดว่าเรื่องเหล่านี้อยู่นอกขอบเขตอำนาจของเขาในปัจจุบัน แม้ว่าทะเลฉีและเส้นโลหะวิญญาณในคฤหาสน์ม่วงจะฟื้นคืนแล้ว แต่การบ่มเพาะอาณาจักรของเขาก็ยังเป็นกระบวนการที่ยาวนาน แม้แต่ในชีวิตก่อน เขาก็บ่มเพาะมาวันแล้ว ยี่สิบสี่ ปีเต็ม หนิงฉางจิ่วถามว่า ใครจะเป็นผู้พิทักษ์อาณาจักรมนุษย์ในปีนี้ ลู่เจเจี้ยตอบว่า ตอนนี้เป็นปีแห่งการล่าอันว่างเปล่า และอีกไม่นานก็จะเป็นเดือนแห่งเทพผู้ถูกทอดทิ้ง หลังจากเดือนแห่งเทพผู้ถูกทอดทิ้งผ่านไป ปีแห่งเทพผู้ถูกทอดทิ้งต่อไป ก็จะเริ่มต้นขึ้น หนิงเซียวหลิงฟังจากด้านข้างด้วยความตกใจและความอยากรู้อยากเห็น เธออดไม่ได้ที่จะถามว่า การล่าอันว่างเปล่า และเทพผู้ถูกทอดทิ้งคืออะไร ความรู้เหล่านี้หาได้จากตำราในยอดเขาชั้นใน และศาลาฝึกตนชั้นสูงเท่านั้น ความรู้นี้ไม่ใช่ความลับ แต่เนื่องจากเกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดในโลกนี้ ผู้ฝึกตนหลายคนจึงกลัวข้อบังคับที่มองไม่เห็น และไม่ค่อยพูดถึงมัน เมื่อหนิงเสี่ยวหลิงถาม ลู่เจียเจี้ยก็อธิบายว่า นี่คือชื่อเกียรติยศของผู้ปกครองทั้งสองแห่งอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ ตำนานเล่าว่าผู้ปกครองทั้ง สิบสอง จะมีหน้าที่ปกป้องอาณาจักรมนุษย์ในแต่ละปี ทำให้เกิดวัฏจักร สิบสอง รอบ ระหว่างการเปลี่ยนแปลงแต่ละครั้ง เชื่อกันว่าจะมีช่องว่างหนึ่งเดือน ในเดือนนั้นจำนวนวิญญาณร้ายและปีศาจที่ปรากฏอยู่ทั่วโลกจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า จึงถูกเรียกว่าเดือนแห่งการถูกเทพเจ้าทอดทิ้ง ในเดือนนั้น นิกายทั้งหมดจะละทิ้งการต่อสู้ และมุ่งเน้นไปที่การปราบปีศาจและอสูรร้าย เพื่ออาณาจักรมนุษย์ หนิงเซียวหลิงเคยได้ยินเรื่องเดือนแห่งการถูกเทพเจ้าทอดทิ้งมาก่อน แต่ตอนนี้เธอเข้าใจแล้ว จึงถามว่าทำไมถึงมีช่องว่างหนึ่งเดือน ลู่เจเจี้ยส่ายหน้าและกล่าวว่า นี่เป็นหนึ่งในกฎของฟ้าดิน ข้าไม่ทราบเหตุผลแน่ชัด อย่างเช่น เดือนแห่งการถูกเทพเจ้าทอดทิ้งปีนี้ คือเดือนเมษายน ปีหน้าคือเดือนพฤษภาคม และปีถัดไปก็คือเดือนมิถุนายน หนิงฉางจิ่วนึกถึงสิ่งที่เขามองข้ามมาโดยตลอด จึงกล่าวว่า งั้นก็หมายถึงว่า สิบสาม ปีกว่าที่ผู้ปกครองทั้ง สิบสอง แห่งอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์จะปกป้องโลกมนุษย์ได้ ลู่เจเจี้ยพยักหน้าและกล่าวว่า ใช่แล้ว แสงสว่างแวบแหลกในใจของหนิงฉางจิ่วพอรู้สึกเลือนลาง ว่าตนเองได้สัมผัสอะไรบางอย่าง แต่ไม่สามารถระบุทิศทางที่แน่ชัดได้ หนิงเซียวหลิงยิ้มและกล่าวว่า บางทีเดือนที่ไม่มีเทพเจ้า เป็นบททดสอบสำหรับพวกเราผู้บำเพ็ญเพียร ลู่เจียเจี้ยก็หัวเราะเช่นกัน เดือนแห่งการละทิ้งศักดิ์สิทธิ์ปีนี้ เซียวหลิงต้องทำผลงานให้ดี ผู้ที่กำจัดวิญญาณร้ายได้มากที่สุดในแต่ละปี จะได้รับรางวัลจากยอดเขาทั้งสี่ร่วมกัน หนิงเสี่ยวหลิงรวมนึกถึงปีที่ภูตผี บุกโจมตีเมือง และพยักหน้าอย่างหนักแน่น การปราบปีศาจและอสูรร้ายเป็นหน้าที่ของผู้ฝึกฝน ลู่เจียเจี้ยยิ้มอย่างพึงพอใจ หนิงฉางจิ่วถามว่า เดือนนี้อาจารย์เก็บตัวเป็นอย่างไรบ้าง รอยยิ้มของลู่เจียเจี้ยจางลงสักเล็กน้อย แต่นางไม่ได้ปิดบังสิ่งใด ขอบเขตเถาดาวของท่าน พัฒนาไปมากเกินพอแล้ว แต่ระดับการฝึกตนของท่านยังไม่พัฒนาพอ หนิงฉางจิ่วมองอีกาสีดำบนบ่าของเขาอย่างไม่แน่ใจ ข้าอาจมีทาง หนิงเซียวหลิงก็นึกขึ้นมาได้ทันที ว่าอาการบาดเจ็บของนาง ได้รับการรักษาด้วยนกสีทองอันงดงามตัวนี้ ในเวลานั้นนางรู้สึกเพียงความอบอุ่นห่อหุ้มนาง ราวกับอยู่ในดินแดนรกร้าง และชมพระอาทิตย์ตกดินอันงดงาม นางรีบพูดขึ้นว่า บางทีนกน้อยของศิษย์พี่ อาจช่วยอาจารย์เจียเจี้ยรักษาอาการบาดเจ็บของนางได้ หลังจากพูดจบ นางก็มองพวกเขาด้วยความตื่นเต้น แต่สังเกตว่าด้วยเหตุผลอะไร สีหน้าของศิษย์พี่และอาจารย์ดูแปลกๆไปสักหน่อย หนิงฉางจิ่วยิ้มก่อน ก่อนจะคลายความเกอะเขินลงและกล่าวว่า ศิษย์น้อง ขอแนะนำตัวก่อน นกน้อยสีทองตัวนี้ชื่ออีกาทองคำสามขา อีกาทองคำหนิงเสี่ยวหลิงครุ่นคิด เคยได้ยินมาว่าอีกาทองคำซ่อนนางงามไว้ อืม ซ่อนนางงามไว้ ทำไมวิญญาณโดยกำเนิดของศิษย์พี่แปลกอย่างนั้นล่ะ
ลู่เจียเจี้ยรู้สภาพร่างกายของตนดีที่สุด แรงกระแทกที่หลังของขุนนางหางแดงในวันนั้นทำให้นางบาดเจ็บสาหัส เกือบจะทำลายจุดฝังเข็มสองจุดของคฤหาสน์ขาวเมคา หากนางไม่ใช่วิญญาณกระบี่พิเศษในร่างเดียวกัน ผู้ฝึกตนทั่วไปคงไม่เพียงถูกตัดทอนเส้นทางการฝึกฝน แต่ยังอาจถึงแก่ความตายอีกด้วย เนื่องจากนางรู้สภาพร่างกายของตนดีเกินไป นางจึงยิ่งสิ้นหวังมากขึ้นเรื่อยๆ นางคำนวณคร่าวๆว่า ด้วยอัตราการฟื้นตัวในปัจจุบัน นางน่าจะใช้เวลาอย่างน้อย สามถึงห้า ปี นั่นเป็นสิ่งที่ผู้ฝึกตนควรจะรอได้ แต่หากพิธีสืบทอดตำแหน่งของประมุขสำนักจัดขึ้นก่อนกำหนด นางไม่ได้คาดหวังกับคำพูดของหนิงฉางจิ่วมากนัก และถอนหายใจ ไปหาคุณเจ้าก่อน นางดูโกรธมาก หนิงฉางจิ่วเม้มริมฝีปากพลางพยักหน้า โอเค ตอนต่อไป เมื่อเสียงเคาะดังขึ้น เจ้าเซียงเอ๋อก็นั่งสมาธิรักษาบาดแผลอยู่บนโซฟา ร่มสีแดงเก่าข้างๆขาดรุ่งริน พื้นผิวเกือบครึ่งหนึ่งถูกเผาไหม้ด้วยเพลิงนรกดอกบัวแดง หากเธอถือมันไว้กลางสายฝน เธอคงเปียกโชกแน่
สภาพร่างกายของเธอก็ย่ำแย่เช่นกัน นี่เป็นครั้งที่สองที่เธอหมดแรง แย่ยิ่งกว่าเมื่อเดือนที่แล้วมาก เมื่อเธอยกร่มขึ้นรับการโจมตีของนางใบ โดยใช้ร่างกายเป็นดาบ เธอรู้สึกราวกับว่าเมืองทั้งเมืองกำลังกดทับลงบนร่างกายของเธอ กระดูกทุกส่วนตึงเครียดถึงขีดสุดในพริบตา หากนางใบใช้กำลังมากกว่านี้อีกนิด นางคงตายจากการฟันดาบนั้นไปแล้ว และแม้นางจะเสียสละทุกสิ่ง หนิงฉางจิ่วก็ยังกล้าที่จะประจานนางเช่นนี้ แม้นางจะทุบตีเขาอย่างไม่ปราณีทุกวัน แต่นั่นก็เพื่อส่วนรวม เขาช่างใจแคบเช่นนี้ได้อย่างไร เขาเชื่อฟังมากตอนที่ถูกตีในตอนนั้น แล้วตอนนี้เขากลายเป็นแบบนี้ได้อย่างไร เมื่อเขากลายเป็นวิญญาณดั้งเดิมไปแล้ว เธอแตะริมฝีปากที่คันเล็กน้อย คิดถึงความฝันประหลาดที่เพิ่งเกิดขึ้น และภาพใต้ขนนกก้าวหนิงฉางจิ่วจะไร้อย่างอายเช่นนี้ได้อย่างไร กล้า เธอสบถอยู่ในใจ ความเจ็บปวดที่แผดเผาในร่างกายทวีความรุนแรงขึ้น เธอสูดหายใจเข้าลึกๆ พยายามทำใจให้สงบ แล้วก้มลงดู พบว่าเสื้อผ้าชายผิวขาวที่ไม่พอดีตัว ก็เป็นของหนิงฉางจิ่วเช่นกัน เมื่อดูเสื้อผ้า เธอรู้สึกอึดอัดยิ่งขึ้นมาอีก เธอเอื้อมมือไปด้านหลังศีรษะ รวบผมสีดำราวกับเมฆหมอก และเริ่มแกะกระดุมเสื้อผ้า ตั้งใจจะเปลี่ยนเป็นชุดใหม่ เสียงเคาะประตูดังขึ้น เจ้าเซียงเอ๋อมือยังคงกำปกเสื้อไว้แน่น ไม่เงยหน้าขึ้นและพูดว่า ออกไป หนิงฉางจิ่วกล่าวว่า ข้ามีเรื่องต้องปรึกษากับฝ่าบาท เจ้าเซียงเอ๋อถามว่า มีอะไรหรือหนิงฉางจิ่วครุ่นคิดครู่หนึ่ง ก่อนเอ่ยถามอย่างลังเล เปลี่ยนเสื้อผ้าสิ เจ้าเซียงเอ๋อทนไม่ไหวอีกต่อไป พลังวิญญาณของนางกลับฟื้นคืนมาบ้างแล้ว เธอจึงเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ประตูเปิดออกในพริบตา หนิงฉางจิ่วรู้สึกถึงลมกระโชกแรงพัดเข้าหา หมัดหนึ่งพุ่งเข้าใส่หน้าเขา คราวนี้เขาชกไม่ถึงหมัดเดียว เจ้าเซียงเอ๋อก็กดเขาลงกับพื้น เธอคร่อมเขาไว้ กางขาออกกว้าง และเริ่มทุบตีเขาอย่างดุเดือด หนิงฉางจิวรู้ว่านางต้องการระบายความโกรธ จึงขัดขืนเพียงเล็กน้อย เพื่อไม่ให้ลู่เจียเจี้ยและหนิงเสี่ยวหลิงได้ยินเสียง เขาพยายามเงียบไม่ให้ร้องขอความเมตตาอย่างสุดกำลัง เมื่อเขาลุกขึ้นมาได้ในที่สุด เจ้าเซียงเอ๋อก็ถูหมัดของตัวเองที่ชกไปด้วยเหงื่อ แต่ความโกรธของนางดูเหมือนจะยังไม่จางลงเลย เธอกล่าวว่า กลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเถอะ ใครอยากพวนเสื้อผ้าที่เจ้าใส่อีก พูดจบนางก็ปิดประตูดังปรังอีกครั้ง ปล่อยให้หนิงฉางจิ่วอยู่ข้างนอกเพียงลำพัง หนิงฉางจิ่วรู้สึกจนหน เขาใช้พลังวิญญาณเยียวยาบาดแผลภายนอก และกลับบ้านอย่างพ่ายแพ้ เขาเข้าไปในห้องทำงาน ครู่ต่อมา หนิงเสี่ยวหลิงก็ย่องเข้ามาถาม ศิษย์พี่เป็นอย่างไรบ้าง หนิงฉางจิ่วถอนหายใจ ทำไมเจ้าไม่ไปพูดดีๆกับศิษย์พี่ข้าล่ะ หนิงเสี่ยวหลิงทำหน้ามุ่นและพูดว่า ตอนนี้พี่เซียงเอ๋อดุมาก ข้าไม่กล้าไป หนิงฉางจิ๋วไม่พูดอะไร หยิบพู่กันและหมึกมากางกระดาษออก และเริ่มเขียน หนิงเสี่ยวหลิงพูดต่อว่า ศิษย์พี่ ท่านทำให้ศิษย์พี่เซียงเอ๋อโกรธได้อย่างไร ท่านไปทำอะไรใต้ขนนกเก้า เอ่อ ข้าได้ยินชัดว่าเป็นความสุข แล้วทำไมศิษย์พี่เซียงเอ๋อถึงมีปฏิกิริยารุนแรงเช่นนี้ ท่านเป็นความผิดของท่านหรือศิษย์พี่ หนิงฉางจิ่วถอนหายใจ ศิษย์น้อง ท่านโดนปีศาจเข้าสิงหรือไม่ ทำไมถึงพูดจาทำร้ายจิตใจเช่นนี้ หนิงเสี่ยวหลิงกล่าวว่า ศิษย์น้องเซียงเอ๋อเป็นคู่หมั้นของท่าน เธอเป็นแม่ของ เอ่อ พี่ชายของข้า ข้าเป็นห่วงท่าน หนิงฉางจิ่วเขียนข้อความสั้นๆ อย่างระมัดระวัง เป่าเบาๆให้แห้ง พับเก็บอย่างเรียบร้อย แล้วพูดว่า จะรีบอะไรนักละเด็กเลวก้าว ฟังอาจารย์ของเจ้าและตั้งใจฝึกฝนสิ หนิงเสี่ยวหลิงฟังคำพูดซ้ำๆนี้แล้วรู้สึกกระวนกระวายใจ จึงถามว่า ศิษย์พี่ ท่านกำลังเขียนอะไรอยู่หรือ หนิงฉางจิวกล่าวอย่างใจเย็น เจ้าเซียงเอ๋อนี้ช่างรังแกข้าเสียเหลือเกิน ข้าขอท้าทาย เชิญท่านมาต่อสู้เพื่อแก้แค้นความอับอยศของข้า ตอนต่อไป ดึกดื่น เจ้าเซียงเอ๋อที่กำลังนั่งสมาธิปรับลมหายใจอยู่ ก็ถูกเสียงเคาะประตูรบกวนอีกครั้ง คิ้วเรียวสวยงามขมวดมุ่น ความโกรธที่เกือบจะสงบลงแล้ว กลับประทุขึ้นอีกครั้ง เมื่อเขากล้ามาเยี่ยมยามดึกเช่นนี้ เพราะเชื่อว่าตนมีเจตนาไม่ดี เธอตวาดใส่ว่า หาที่ตายอีกแล้วหรือ คราวนี้อีกฝ่ายดูเหมือนจะรู้ดี เพียงสอดกระดาษโน้ตผ่านช่องประตู เจ้าเซียงเอ๋อเดินไปที่ประตู ก้มลงหยิบขึ้น ตอนแรกตั้งใจจะเผามันทิ้ง แต่หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่ง เธอก็เปิดมันออกและเหลียบมอง ดวงตาหรี่ลงเล็กน้อยขณะอ่านข้อความบนกระดาษเบาๆ จดหมายขอโทษ